นี่ นกเป้า เบิ่งเอาแต่มันเฮ้ย ตบแห้งแต่นี้เฮ็ด สบายดีทุกคนแล้วก็สวัสดีนํพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ที่มาติดตามแล้วก็รับชม เต็มโตกำลังสิไปหาแนวอยู่ในกินทุกคนเลย เพราะว่ามาแต่ว่านนี้ บ่มีแนวกินเลยนะมาฮอดกับฝนตก ตกก็ตามือมาจนแจ้งกระป้อง นี่กา ยังมืดอยู่ทุกคนเลยนะนี่ มืดปิงปิงอยู่ หรือว่าตกอีบอเฮาก็ยังบ่จักเลยนะ รอท่าทีมงานก็เมยแล้วทุกคนเลยว่าทีมงานสิมาน้ำลังก็ ยังบ่เห็นหรือว่าเป็นตอนแรงบ่หรือว่าเขาบ่ได้มาเฮาก็ยังไม่จัก คอยนำมาฮอดแต่ว่านนี่คอยนะ ทีมงานว่ามาน้ำหลังมื้อนี้เสียดอกก็ยังบ่เห็นอ่ะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งน้ำเดียวทุกคนนะ ว่ามันสิได้อยู่บ่แนวกินเฮานี่ ไปหาเจ้าเบิ่งกบมาไหมทุกคนเลย น้ำหมูคืนนี่แหละ ไปเบิ่งโกมะก้อนะนะฝึกเบิ่งโกมะก้อนะคันนั้นมีแนวเฮาบ่นะเลย แต่ก้าวเสือกันในเฮากิน เพราะว่ามาสุดก้อนนะเห็นมันเป็นนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสิก่อน ทีแรกก็ว่าถ้าทีมงานก่อนจึงไปน้ำเขา ย่านเขาบ่มานะ ถ้าเบิ่งว่าเขามาตอนแรกบ่ เฮาก็ยังบ่จักอีเพราะว่าฝนมันตกย่านแต่เขาบ่มา คือสิฮอดทางลงยัง บรรยากาศนี่มืดปิ๊งๆอยู่ทุกคนเลย บ่โมมสิได้อัน มือจำแจ้วกับลูกไม้ต้มคือเก้าก็มีจักนี่ มาไม้อัน ที่คอยเว้านะอยู่เด้อรูปนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งนะ ว่ามันสิมีแนวเฮามากินบ่ ปกติมันเฮาเฮาต้องมาแต่เช้าทุกคนเลยมันจึงรู้จัก ว่ามีแนวเฮากินบ่หรือบ่มีครับ เพราะว่ามันมากินแต่เช้านะเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งสิก่อน ยังอยู่แต่ไม่มีเพนเลยมากินเลยนะ เนี่ยมันเฮามากินแต่เช้า เห็นแต่ตัวมันล่นลงมานะมันกัดล่นลงมานะ มาก่อหินมักแท้ได้ แต่เก้าลายแท้ได้ บ่จะเป็นนะเป็นเท่ากกเดียวนี่นะกก กกตัวนี้นะเป็นกกเดียวนี่ ตัวแรกแห้งมานทุกคน นี่ มาเลย อืม เต็มเลขเต็มเลข จะขูมันไปเชื่อเลยมีขูมันทุกคนนะ ฝนก็ตกไหมแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลบอยู่เตือน กงไม้เยอะนี่ก่อนนะนะ พอได้สนจะน้อย ก็ได้แต้มเดียวนึงละ เลาะมานี่ก็บ่มีกงมาไหมไปเลยแถวนี้ โอ้ยเบ็ดแท้เนาะ มาให้ แต่ก็บ่มีเพลมากินเลยแบบนี้ ข่าวสลาน นกเป้าก็เคยมากินอยู่ในกกนี้นี่ เพราะว่ามันบ่แดดมันก็เลยบ่เฮามาเบิ่งนี้ น่าจะล้นหมดแล้วบ่มีจักเป็นตะหึงเบิ่งนี้ นะล้นเต็มพื้นนะเรื่องสลานอยู่แถวนี้ เห็นเลยทุกคนนกเป้านะ นะปูโปดอยู่นะ เห็นแล้วสองตัว น่าจะมีหลายควันเบิ่งนี้ แต่มันก็อยู่สูงทุกคนเลย มันบ่ตีงเลย เฮ้ย นกเป้าเฮานกเป้าเฮา เห็นแล้วทุกคนนะ มาเลยทุกคน แต้มที่สอง โอ้ยสุดยอดเลย นกเป้า หลายโตขนาดทุกคนนะ แตะไปหมดเลย มันมากินมาให้นี่นะ เป็นตะหึงนะ คอยกับบุหุจัก โอ้ ยอดสุดยอด ได้เลยสอง แนวกินง่ายฮะ เดี๋ยวเราก็สี ไปจะน้อยก็เลาะมือเลยนะ เพราะว่ายังท่านได้กินนั้น เขาง่ายตอนนี้ เดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งอีก จักกกมาไหมอยู่ทางหน้าแล้วจักมันเป็นบ่นั่นเลยกกมาให้กกนั้นยังบ่ได้ไปเบิ่ง เป็นจะเจ้าว่าเฮานกอะ เลาะมากก็บ่พอหยังเลย พอแต่อัน ห้อยหมูอยู่ในเน้อหั่นอยู่หมองนั้นแหละ ประมาณนั้นมันดุดก็ น่าจะประมาณสองมือประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าฝนก็ตกห่ำนี่แหละห้อยก็ อย่าออกเก่าๆนี่แหละ ก็เหาะก็บ่เห็นจักโตเลย เดี๋ยวเฮาสิมือก่อนเลาะมือ เพราะว่านี่ก็ แม่นบ่ายโมงสองโมงแล้วบ่เพราะว่า เยอะเข้าแล้วค่อยก็ เดี๋ยวมือหาเฮ็ดกินกินข้าว เดี๋ยว รอลุ้นเบิ่งมือตามทางนี่แหละทุกคนนะ กันมันได้ก็ เดี๋ยวเฮามาแวะเบิ่งกงมาให้กกนี้ก่อนทุกคน เพราะว่ามันเคยเป็นยามนี้นะ มันมีสองกกอยู่นี่จักเป็นบ่เป็นดอกเดี๋ยวเฮามาเบิ่งก่อน คันว่าเชื่อมันเป็นก็ น่าจะมีพี่เหลือเฮากินมัน นะกกนี้แหละ น่าจะบ่เป็นเบิ่ง มะก็สองกกนี่ก็เป็นอยู่ทุกคนแต่บ่มี บ่มีก็ได้มากินเลยปกติก็ได้มากิน หรือว่าฝนมันตกบ่นะมามัน ดกขนาดนะตามพื้นดินนี่ เป็นบ่อนเป็นบ่อนอยู่นะแต่บ่มีแนวมากิน หรือว่ามันบ่แซ่บบ่กกนั้นนะ หมดเลยนะ กกนั้นก็น่ากินหมดเลย มาบ่ทันนะ สงสัยมันกินแต่หึงกองพูน กกนี้พอบ่มีพี่เรามากินเลย มันบ่แซ่บ เบิ่งน่าจะบ่แซ่บมันจะบ่กิน มีแนวมากินอยู่นะ เฮามาเฮาแบบแบบเฮามาสวายพ้นนะ คันเฮามาแต่เช้าเถอะ น่าจะได้ยิ่งทุกคน บวกกับฝนตกได้มันก็เลยบ่เห็นมัน คันเฮามาต้องมาแต่เช้าๆมาฝึกแต่เช้าแล้วได้นี่ มันมาวิทย์ละ ปาตะลมพัดเย็นสบายเลย พ่อตา ได้แนวกินง่ายนะ ได้สองแต้ม ก็ถือว่าหมานอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสิมื้อลาบนกเป้านี่แหละกิน ทีมงานมาหรือบ่เฮาก็ยังบ่จักนะเดี๋ยวเมื่อเบิ่ง บางทีทีมงานมาฮอดบางทีทีมงานไปตอนแรงเฮาก็สิไปนำนะ กันเข้าไปนะ เดี๋ยวเมื่อเบิ่ง เดี๋ยวเมื่อเจอกัน YouTube พุ่นละทุกคนเลย แดดก็บ่มีเลยนะกำลังจะพื้จะพา ตกได้ตกดีฝนก็โอ้ยลิซ่า หากมาฮอดทุกคนเลย ส่วนทีมงานในพานเพิ่งก็มานะมื้อนี้นะ นกเฮาก็ว่าสิลาบกินกลางเว้นก็ยันบ่ได้ลาบเด้อทุกคนเพราะว่า มีแนวกินแล้วนะ ตำมะฮุ่ง เฮาสิกินตำมะฮุ่งนี่ตอนเทงนี้นะ ส่วนนกเนี่ยสิลาบ กินแมลง เดี๋ยวไว้กินแมลงทุกคนเลยจัง เดี๋ยวจะเฮ็ดโคแมลงพุ่นละ จังเฮ็ดโคเวลาตอนแรกนะหายันบ่มีกิน อืม เบิ่งเอาแต่มันเฮ้ย
โอ้มันคักเลย
กินมาให้
ไปบ่ลงไปจอบบ่
จะได้
ที่เขาที่เขาเราก็นอนของเมื่อพุ่นนะ
จบเลย
<coughs> จอบก็มึงให้นะ
อยู่เถอะ
เอากูมาให้แต่ทางนั้นนั่นดังทางอันนี้กูมาให้เขาเย็บห้านั่น เอาแล้วฮันได้ยิงเอาแล้วฮันได้นี่
เฮ้ยยับบอก ยับบอกยับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยับไปยับไปยับไป
แต่โป้งไปนะ
บ่ได้ได้มันยากเกิน
เอาก็เราเฮ้อแห้งมาเชื่อจะไปเตะเขาเนี่ยนะมันสีมันโกกง่ายๆก็ได้บอกไปได้สี
แล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ดแนวอื่นนี่นะคือแนวนี้นะเล่นพุ่นเล่นผี เพิ่นยังเฮ็ดหลายอันหลายอย่างแล้วมันสิมีได้
แล้วว่ามา มา
บ่มันไปเลยเนาะมันบ่
มันนะ
ตรงตรง โรคยาอุ้มยุ่ง
ปุ่น ห้องเดียวนะ
ตัวนี้นะเป็นแต่แซ่บให้มันมันเลยนะ
เบื้องหนังจีนน่ะบ่มันจบไว้ได้จบจักดึกเลือกคืนสี่โมงป่ะ
กินแรงเพื่อ
ขึ้นมาได้ไปลาบนกนี่คุณ
กินผู้เดียวละ
ถ้ากินลาบนกเป้าวะ
มีท่ากินลาบนกเป้าวะ
นกเล็ก เฟดเพื่อนี่นะมั้ง
หึ
นะ ไง
เออพาดบุญ
เอาห้องเตไปแห่เคยว่าน่ะเซิร์กผู้ลง
เออพาดบุญเป็นเฮ็ดสุกินมานี่นะ
แมว
ตัวก็มีเบิ้งหุ่มมากิ้งนั่นนะ
แม่ยิ่งเลย
ย่าน
แมว
เข้มพอดีบ่จัก
ลัดดาวัน
อืม
เค็มเข้มพอดีแซ่บ
ของเขาแม่ย่างพอแล้ว ไอ้น้องเขาแม่ย่างพอแล้ว
รัดดา
ข้างเขาให้ไก่เต้
อืม ปีนก่อนจังฟักเนาะ
เออตีก่อน
มันมีมันไปทั่วบ่ฮัน
บ้านเขาไม่คือเฮาพอหลามก็เอาแพ
อ่าติดเบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน
พอหลามเอาแพขาวมัดหูคักปะนะ
อืม
อ๋อ เป็นวงแพขาวมัดหู
เพอเออแม่นเลย
ตัวนี้ก็แม่น
พอมอนได้เนาะเป็นเนาะ
ทั้งเขาไม่ได้หาได้จับเอา
จับเอาได้
โอ้ยเดินเดินเก่าเดิน
อ๋อแต่ลมฝนมาแล้วบาดนี้
มันมีบทเป็นตังมันคือเจ้า
หาบอนอยู่ก็ไม่ได้บาดนี้ อืมต้องมั่นแท้เนาะ
สุดๆไปเลย กรอกหน่อย
กระเหาะน้อย
โอ้พอมันจับอันนี้โอนนั่นน่ะในนี้นะที่
คนเลย
อ๋อแต่ฝนจะตกไหมแล้วทุกคน นี่ ฝนล่มแถมล่มพร้อมเป๊ะมาเลยแถวนี้นะ ตัวเยอะมีคำบอนอยู่
อะไรวะ
เอาเลย เฮาลาบ กระเล่นกับนกเฮาเดียวเลยนะกระเล่นผ่านบุญคนได้ ลมแห้งแค่นี้เอ๊ะ เป๊ะมาเลย
ก็เป็น
มาโดนมาแบบโดนโดน แพ้ละแซ่บ หน่อไม้ต้มเขายังอยู่หรอวะ
ใช่ไหม ที่เน้นสีหมู เต
อย่าลุ
ยันยันเป็นแนวอื่นบ่
ฝ่าเหลืองเชยแม่แม่
หรือสิ เริ่มมันจะได้ แมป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 อยู่
ฝาเริ่มบ่ฝาเริ่มแมบแมบบ่
เดี๋ยวว่าฝ่ายิคิวเดี๋ยวว่าฝ่ายิคิว
ก็เออ อันนี้แหละฮะเป็ดผู้เดียวก่อน โอ้ยจะเกตผู้ได้ลูกถ้าผู้มีลูกผู้มีลูกก็ไม่ได้เพิ่งลูกก็บ่เพ เจ้าคือว่ามันอะไร
เออ
เท่ามาแล้วก็อ๋อสู่เพื่อละเลงกูก็เฮ้อผู้นั้นมูลก็รู้หลาน ให้แค่บ่าว
แก้วได้ใช่เอามาขีดิบใช่ปะ
อืมพริกดิบ
ถึงว่ามันเลอะได้บ่นั้นนะเท่าแล้วเฮาเลอะเนาะลูกหลานผู้ดีเฮาก็เฮ้อผู้นั้นเลงนะอันนี้เลงลูกเธอติดอย่ามาอย่ากล่าวอย่าทิมก็อยู่หั่นแหละอ้าวทรมาน
ได้เลย ลูกพระเจ้าเนาะ
อือ อันนี้
รับลงไปจาก
นั่น
เล็กๆลบลบเล็ก
มัน เลิศมันอยู่จะเฮากันอยู่เท่านั้นเพิ่นรู้สิมันคือว่าเป็นนำบ่รู้
ก็แต่เขาไม่กันเนาะ
ประคองประคองกับลุงเฮาพอไอ้
ถ่าย ไม่ยอมนอนแล้วมาเด้อ
มาเด้อเด้อ เดี๋ยวเด้อลาบนกเป้า อ่าเสีย
แต่ว่าลามนกคว้าตะลน
เสียบอยู่บ่
แค่นี้
หลับด้วยนะนี่ ฮะ หมดด้วย
มาได้
มามามา
มีตามเจียวจ้ำทีเฮ้ย
มา
มาแต่บ้านซ้ำ
มาทุกคน
แต่เรามาพริกก็กิน
ลงมือบาดนี้
โอ้ยไม่ได้อันโซนแล้วมันคิดหมดนี่จะได้
เบิด
ข้าวเย็นบ่ติน
เออส่ง
อ๋อต้องข่อยมายังไง
ก็มาเท่านั้นแหละ อ่าแต่ไปกินมาคิดนั่นมดจะเบิ่งเอามันนี่
ค่อยค่อย ค่อยค่อยได้บ่กินหมกพริกบ่สู้กับ
เอาเอามา
มาได้
กิน
เอามาให้เพิ่นซะ
เดี๋ยวได้ตัวบ่ว่าบ่กินบ่กับ
เอาเขาก็จะให้ผู้กลับกลับเฮ้ย
ดู ดูหนังเบิ่งเฮาก่อนนะ
อืมเอาไหม
กลับเลยเฮ้ย
ดูเฮ็ด
มามาเพราะว่ามันมาส่งทำที่หายเขา
ยำต้นมะพริก
มันก็บ่ได้ใกล้ปานใดกับเฮานี่เนาะ
เอารุ่นแรกเดียว
น้อยเดียวห่างกันน้อยเดียว
ดิ้งตัวเดียวนั้นน่ะ เอามาไหลน่ะ อ้อมยิ่งได้ได้
อืม
มันมีในวุ่นวายคือลิงไรโต
เอามือนั้นมันไล่
เอา
มันโดดอาอาต้นลงดินเนาะเฮ้ย
เอามันโตลงดินแล้วจังแลนมาหามาเล่า
ต้นลงดินเถอะหมาเห่าแฮกบานนึงสงสัยมันสู่มาตามเบิ่ง ลอยมาบัด
โตแล้วมันยางเลย
อืม
มาเพิ่งไปเฮ้าอยู่โคกมันโตหนู
มา
มือหลังเนาะ
หลงคุณเนาะ
อืมหนังรุ่น
มาคอยชัดๆมาคอยบ่มา ข้อยก็ บ่ติ้งอยู่เด้อเบิ่งข้าวนึงข้อย เหยียบหินไปเหยียบมินๆโอ้ยถ้าพลาดด้วยมันปากแตกพร้อม
ยิงด้วยที่ดินบ่รู้กงใหม่
ลุกมา
อืม
นี่แบบต้นต้นมันกระด้างขึ้นครับจังหวะนี่แหละคักแต่ตัวเองยืนบ่ได้บัด
อืม
ยืนบ่แน่น
เดี๋ยวมันกวาดให้พอแห้งแล้ว ดีดีจมนา คือค่อยเว้าถึงแม้มัน
เป็นแนวเก็บบ่ได้แนวเด้อ
อืม ผมมันเว้าเป็นเถอะ เจ๊มันจะเว้า
บ่ได้กินกูดอก